นี่เป็น outfit ที่ง่ายที่สุดสำหรับเซเลบฮอลลีวูดกับ Bulgari Serpenti Tubogas นาฬิกาที่คนเก๋เขาใส่กัน เมื่อพูดถึงนาฬิกาที่สะท้อนความเก๋และไม่เหมือนใคร ต้องยกให้ Bulgari Serpenti Tubogas ที่ครองใจสาวๆเซเลบทั่วโลก วัสดุพรีเมียมที่มีให้เลือกตั้งแต่สเตนเลสสตีลที่เข้าถึงได้ ทองคำเหลือง ทองคำชมพูแบบ two-tone ที่ผสมผสาน จนถึงระดับเวอร์ชันที่ประดับเพชรอย่างหรูหรา ทุกชิ้นผ่านการคัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถันสุดๆ อย่างรุ่นชิคๆที่ Adele ใส่ในงาน The Lakers Playoff Game ที่เป็นรุ่นที่ทำจากทองคำเหลือง สิบแปด เค ประดับด้วยเพชร Brilliant Cut ทำให้เป็นประกายแวววับอย่างหรูหรา match กับ outfit ง่ายๆ ที่เรียบโก้แบบตัวแม่ แต่แท้ที่สุดแล้วเหตุผลที่เหล่าเซเลบมักจะเลือกงูจิ๋วนี้ไว้ ไม่ใช่เพราะความหรูหราอย่างเดียว แต่เป็นเหตุผลด้านนวัตกรรม การออกแบบที่ยืดหยุ่นและยัง match ได้ทุกโอกาสทำให้นาฬิกานี้ครองใจสาวๆเซเลบตัวแม่ทั่วโลก เรียกได้ว่าของมันต้องมีเลยทีเดียว แหมเห็นอย่างนี้แล้วแอดมินก็อยากมีสักเรือนบ้างอะ